การเทรดสอบกองทุน FTMO รอบ Verify วันที่ 1 นะครับ เริ่มวันมาก็เหมือนเดิมเลยนะครับ ก็เช็คตารางข่าวก่อนนะครับ วันนี้ก็ไม่มีข่าวแรงอะไรนะครับ สามารถเทรดได้สบายๆนะครับ ไม่ต้องกังวลนะครับ ต่อมาผมก็เช็คตะกร้าค่าเงินเทียบ 28 คู่เงินเหมือนเดิมนะครับสำหรับเพื่อนๆก็สามารถเข้ามาเช็คได้ในเว็บ Crazyinvestforex ได้นะครับ ผมจะทำการอัปเดตให้ทุกวันที่ผมเทรดนะครับ เพราะผมจะเช็คอยู่ทุกวันอยู่แล้วนะครับ ตะกร้าค่าเงินตอนนี้ก็ทางนิวซีแลนด์แข็งค่าที่สุดนะครับ แล้วก็ฟรังก์สวิสอ่อนค่าที่สุดนะครับ ต่อมาเดี๋ยวผมจะสแกนหาคู่เงินน่าเข้ากันนะครับ ผมก็ได้เจอคู่เงิน NZD CHF นะครับ น่าเข้านะครับ เนื่องจากมันเป็นเทรนขาลงก็จริงนะครับใน time frame ใหญ่นะครับ แต่ทีนี้ราคานะครับติดแนวรับนะครับ แล้วก็ดีดกลับนะครับ จนสามารถทะลุแนวต้านที่ใกล้ที่สุดได้นะครับ แล้วก็ราคายังวิ่งไปไม่ถึงแนวต้านข้างบนนะครับ ที่ผมวัดเนี่ยนะครับ ประกอบกับตะกร้าค่าเงินเทียบ 28 คู่เงินนะครับ เป็นการจับคู่ระหว่างแข็งที่สุดและอ่อนที่สุดเลยนะครับ ผมก็เลยเปิดออเดอร์ buy ไปนะครับ RR 1ต่อ 1.5 ขึ้นไปนะครับ โดยการสอบรอบ Verify นี้ผมจะใช้ความเสี่ยงที่ 1.5% นะครับต่อครั้งนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูกันนะครับว่าออเดอร์นี้จะจบยังไงนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 4:27 นาทีนะครับ ออเดอร์ที่ผมได้เปิดไว้เมื่อกี้นะครับ ก็สามารถทะลุแนวต้านของวันได้นะครับ แล้วก็เกิด Divergence นะครับ ตามสไตล์ผมก็จะมีการ trailing stop นะครับ trailing stop ไว้นะครับ เพื่อเป็นการยืนยันว่าออเดอร์นี้จะไม่เสียแล้วนะครับ ก็รอราคาวิ่งไปถึงจุดที่เราจะปิดหรือ TP เลยนะครับ แล้วก็ผมจะสแกนหาคู่เล่นอีกคู่หนึ่งนะครับ เพราะว่าเราไม่มีความเสี่ยงในออเดอร์นี้แล้วนะครับ ตอนนี้เป็นเวลา 4:35 นาทีเข้ามาเช็คตะกร้าค่าเงินเทียบ 28 คู่เงินก็ค่าเงินฟรังก์สวิสอ่อนค่านะครับ อ่อนค่าที่สุดนะครับ ผมก็ได้สแกนหาคู่เล่นได้นะครับ เป็นการ buy GBP CHF นะครับ Great Britain Pound กับค่าเงินของฟรังก์สวิสนะครับ เนื่องจากดู time frame D1 นะครับ ดู time frame D1 นะครับ เป็นเทรนขาลงนะครับ แล้วประกอบกับ pattern ของ D1 นะครับ รูปแบบ pattern นี้เป็นรูปแบบคล้ายคลึงกับ Butterfly นะครับ เป็น bullish นะครับ อันนี้เป็นทฤษฎีในเรื่องของ Harmonic System นะครับ ไว้เดี๋ยวผมจะมาทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องของ Harmonic ให้ได้ศึกษากันอีกคลิปนะครับเรามาดูการเปิดออเดอร์ในตอนนี้กันก่อนนะครับ ผมก็ได้เปิดออเดอร์ buy ไปนะครับ เนื่องจากเป็นการสนับสนุนของตะกร้าค่าเงิน แล้วก็ตามทฤษฎีที่เรารู้มานะครับ SLRR 1ต่อ 1.5 ขึ้นไปนะครับ เดี๋ยวมาดูกันครับว่าออเดอร์ที่ค้างอยู่ 2 ออเดอร์นี้จะเป็นยังไงนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 5:30 กว่านาทีนะครับ ออเดอร์ที่ค้างอยู่ก็ได้ถึงแนวต้านกันทั้งคู่นะครับ ชนแนวต้านแล้วก็ยังจะสามารถไปต่อได้เนื่องจากตะกร้าค่าเงินยังสนับสนุนอยู่นะครับ ทั้งนี้กำไรยังไม่ถึงจุด RR ที่ผมพอใจนะครับ ผมก็จะมีการ trailing stop กันไว้นะครับ แล้วก็จะ ให้มันไปถึงจุด RR ที่ผมพอใจนะครับ เนื่องจากยังหัววันอยู่นะครับ แล้วก็เรื่องของตะกร้าค่าเงินก็สนับสนุนอยู่นะครับ แล้วผมได้ทำการ trailing stop ไว้แล้วนะครับ ถ้าเกิดมันวกกลับมาก็มีกำไรติดมือมานิดหน่อยนะครับ แต่ว่าถ้าถึงจุดที่ผมพอใจผมก็จะได้กำไรได้เต็มเม็ดนะครับ ผมจะเน้นกำไรในสัดส่วนของ RR มากกว่าสัดส่วนของการชนะนะครับ ตามระบบของผมนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลา1ทุ่มครึ่งนะครับ ก็ผมได้ทำการปิดมือไป1ออเดอร์นะครับ แล้วก็ติด trailing stop ไป1ออเดอร์นะครับ รวมๆแล้วก็ได้ RR ประมาณ1ต่อ2นะครับ แต่วันนี้ยังไม่จบวันนะครับ เดี๋ยวผมจะหาเปิดออเดอร์เพิ่มอีกนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลา3ทุ่มครึ่งนะครับ ผมก็ได้เปิดออเดอร์เพิ่มขึ้นมาอีก2ออเดอร์นะครับ ซึ่งเป็นการเทรดตามตะกร้าค่าเงินเทียบ 28 คู่เงินทั้ง2ออเดอร์นะครับ เป็นการเปิด buy NZD JPY นะครับ กับออเดอร์ buy EUR CHF นะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้ออเดอร์ที่เหลือจะเป็นยังไงนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาตี 2แล้วนะครับตี 2แล้ว volume ไม่มีแล้วนะครับ ผมก็ได้สั่งปิดออเดอร์ไป1ออเดอร์นะครับ คือคู่เงิน EUR CHF นะครับ ก็ติดลบไปนะครับ แล้วก็ถือคู่เงินค้างไว้อีก1ออเดอร์นะครับ คือ NZD JPY นะครับ เพราะว่าทั้งนิวซีแลนด์และก็ญี่ปุ่นจะมี volume เข้ามาในช่วงเช้านะครับ ต้องมาลุ้นในช่วงเช้าอีกทีนะครับ สรุปนะครับ สรุปวันนี้วันแรกในรอบ Verify นะครับ ได้กำไรมา 3.9% นะครับ กำไรรวมอยู่ที่ 3.9% นะครับ ดอดาวสูงสุดของวันอยู่ที่ 0.4% นะครับ ดอดาวรวมอยู่ที่ 0.4% นะครับ
ท้ายนี้ผมอยากฝากไว้นิดนึงนะครับสำหรับเพื่อนๆนักเทรดที่วันไหนเทรดได้ก็อยากให้ท่องไว้นะครับว่ามันจะไม่เป็นอย่างนั้นเสมอไปนะครับ มันจะต้องมีวันที่ไม่ดีนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องอย่าประมาทนะครับ อย่าเหลิงนะครับ จะได้ไม่ประมาทกันนะครับ ฝากไว้เท่านี้นะครับ
ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ